สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 26 เดือนเมษายนปี พุทธศักราช 2566 นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือใช้สติตรองว่าพรรคไหนโกหกจงอย่าเลือกพรรคนั้น เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ การ จะเป็นนักการเมืองที่ดีได้เนี่ยอันดับแรกต้องเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์สาธารณะเป็นสำคัญ อันดับต่อมาคือต้องมีความรอบรู้ ในสถานการณ์การเมืองเศรษฐกิจและสังคมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เมื่อเราทราบข้อความข้างต้นแล้วเนี่ยนะครับ ทำให้เราเนี่ยต้องกลับมาตั้งคำถามว่าแล้วนักการเมือง ในบ้านเราเนี่ย จำนวนมากเป็นนักการเมืองที่เห็นแก่ตัวมากกว่าเห็นแก่ผลประโยชน์ของสาธารณะใช่หรือไม่ ส่วนเรื่องความรอบรู้ในด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจและสังคมทั้งในประเทศและต่างประเทศก็จะเป็นคำถามตัวโตๆจากสังคมเช่นเดียวกันนะครับ การที่เราจะดูว่านักการเมืองคนไหนเห็นแก่ผลประโยชน์สาธารณะอย่างแท้จริง หรือไม่ก็จำเป็นต้องกลับไปทบทวนดูพื้นหลังของนักการเมืองคนนั้นๆว่าก่อนที่จะประกาศตัวลงสนามการเมืองเนี่ย เขาผู้นั้นทำสิ่งใดเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมบ้าง เรามักจะเห็นกันเป็นประจำนะครับว่านักการเมืองไทยส่วนใหญ่ดีแต่ปาก พูดในสารพัดเรื่องนั่นแหละครับแต่ไม่สามารถทำตามสิ่งที่พูดได้เลยดังนั้น เราจึงพบอยู่บ่อยๆว่านักการเมืองพูดอะไรก็ได้แม้จะรู้ดีว่าเรื่องที่พูดนั้นไม่มีวันจะเป็นความจริงขึ้นมา เรื่องการหาเสียงของนักการเมืองโดยเฉพาะเรื่องสัญญาว่าจะให้สิ่งต่างๆสารพัดสารพัน เป็นประเด็นหนึ่งที่วิญญูชนเนี่ย เฝ้าจับตามองและก็เฝ้าสังเกตมาโดยตลอดนะครับ แล้วยิ่งมาถึงฤดูการเลือกตั้งก็จะยิ่งพบว่านักการเมืองจำนวนไม่น้อยทีเดียวใช้การหาเสียงด้วยการกระทำที่เสมือนว่าเป็นการตั้งใจจะโกหกประชาชน บางรายนี่แสดงออกราวกับว่าประชาชนเนี่ยไม่มีมันสมองนะครับ คิดจะโกหกยังไงก็ได้ดังนั้นจึงพบเห็นข้ออ้างที่นักการเมืองใช้เรียกว่านโยบายของพรรค ทั้งๆที่สิ่งที่จงใจนำมาโกหกนั้นไม่มีวันทำให้เป็นผลสำเร็จได้อย่างแน่นอน คำโกหกที่สาธารณชนตรวจพบจากป้ายหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆที่ติดอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองในระยะนี้เนี่ยนะครับ คือสิ่งที่ก่อหนี้สินจำนวนมหาศาลให้กับชาติบ้านเมือง แล้วก็ไม่ได้ส่งผลดีให้ระบบเศรษฐกิจของไทยในระยะยาวเลยนะครับแทบจะไม่มีนโยบายของพรรคการเมืองไหนเลยที่ตั้งใจจะวางระบบโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจ ให้เกิดความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนของเศรษฐกิจไทย สารพัดเรื่องราวที่พรรคการเมืองปล่อยออกมานั้นล้วนแล้วแต่เน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบฉาบฉวยโดยใช้หลักการประชานิยมเพื่อหลอกล่อให้ผู้ที่หลงเชื่อเนี่ยคล้อยตามไป สิ่งที่นักการเมืองแต่ละพรรคแต่ละพรรคงัดขึ้นมาหลอกล่อประชาชนเพื่อหวังคะแนนเสียงเนี่ย ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดปัญหาด้านการเงินการคลังตามมาทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้เสียวินัยทางการเงินการคลังของประเทศ ทำให้เกิดหนี้สินครัวเรือนมากขึ้นทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้ออย่างหนักในอนาคต คงไม่ยากเกินไปนะครับที่ประชาชนผู้มีสติปัญญาจะได้ไตร่ตรองว่าพรรคการเมืองไหนใช้นโยบายโกหกในการหาเสียง และก็ไม่ยากเกินไปอย่างแน่นอนนะครับถ้าหากว่าประชาชนเนี่ยจะตั้งสติกัน แล้วก็ดูให้ชัดสิครับว่าพรรคไหนเนี่ยโกหกเก่งกว่ากัน เพราะถ้าหากว่าประชาชนยังมีสติและมีปัญญาแล้วเนี่ยนะครับ คำโกหกของพรรคการเมืองจะไม่มีวันทำร้ายจะไม่มีวันทำลายบ้านเมืองได้เลย ยกเว้นว่าประชาชนจะยอมรับว่าไม่มีสติไม่มีปัญญาแล้วไปสนับสนุนพรรคการเมืองที่หาเสียงด้วยเรื่องโกหกซึ่งนั่นก็หมายความว่าประชาชนที่ไม่มีสติ ให้ความร่วมมือกับนักการเมืองเพื่อล้างผลาญประเทศให้ย่อยยับไปด้วยกันนะครับ